สวัสดีค่ะ แต่งตัวเสร็จแล้วนะคะ วันนี้อยู่ที่บ้านชลบุรีค่ะ กำลังจะไปเลือกตั้ง เลือกตั้งเสร็จแล้วดูก่อนนะคะว่าจะอันตรายหรือเปล่า กลัวโควิดเหมือนกันแหละว่าจะพาไปเที่ยวต่อ ไม่รู้ว่าจะได้พาไปเที่ยวต่อหรือเปล่า มาดามก็อาจจะกลับกรุงเทพเลย วันนี้อยู่ที่บ้านชลบุรีนะคะ ทุกอย่างเป็นสีชมพู สีชมพูทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าหน้าผม แล้วก็ริมฝีปาก เสื้อสีขาวก็ดูเป็นสีชมพูไหมคะเพื่อนๆ วันนี้แต่งหน้าจัดมากอะกะว่าจะพาเพื่อนๆไปเที่ยว แล้วก็อัดคลิป แล้วก็พาไปกินอาหารอร่อยๆที่ชลบุรี แต่ว่าวันนี้คุณพ่อสั่งปลาหมึกค่ะ ปลาหมึกทรงเครื่อง เดี๋ยวจะต้องไปดูให้ก่อนกลับกรุงเทพ เพื่อนๆอยากกินอะไรกันบ้างคะ สั่งมาดามมาได้เลยนะ เผื่อเจอแล้วจะซื้อไปฝากค่ะ แต่ตอนนี้การ์ดอย่าตกนะคะ ตื่นเช้ามา 548 คน โอ้แม่เจ้า พระเจ้าจอร์จกล้วยทอด น่ากลัวมากเลยค่ะ ออกจากบ้านสวมแมสนะคะ ล้างมือบ่อยๆ พกแอลกอฮอล์เจลนะคะ ล้างมือ ดูแลตัวเอง ไม่มีใครมาดูแลเราได้นะคะ นอกจากตัวเราเองนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเช้านี้มาดามไปเลือกตั้งก่อน เลือกตั้งเสร็จจะพาไปไหน ค่อยว่ากันอีกทีนะคะ บ๊ายบายค่ะ วันนี้แค่นี้ก่อนนะ บ๊ายบายค่ะ ทักทายตอนเช้า สดชื่นแจ่มใส สดชื่นทั้งวัน ร่ำรวยทั้งวัน เงินทองไหลมาเทมาทั้งวันนะคะเพื่อนๆ บ๊ายบายค่ะ